สวัสดีค่ะ มาตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับวิดีโอของ Israel Keyes ค่ะ หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องในยุคใหม่นั่นเองนะคะEP นี้จะมีทั้งหมด 2 ตอนนะคะ วันนี้จะเป็นตอนแรกแล้วก็อีกตอนนึงเนี่ยเดี๋ยวจะลงตามมานะคะ ต้องบอกว่า week นี้ไม่มีวิดีโอใหม่นะสำหรับทุกใครที่ฟังจากพอดแคสต์แล้วเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะ week นี้ยุ่งมากๆเลยก็เลยเอาวิดีโอของ Israel Keyes เนี่ยมาลงให้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเคยฟังจากพอดแคสต์แล้วเนี่ยก็ลองมาฟังใน YouTube ดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะมีเรื่องราวมีภาพประกอบอะไรให้ดูกันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะยุ่งจริงยุ่งจริงยุ่งจริงๆนะคะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวตอนที่2เนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้นะคะ แค่ไม่กี่วันนี้ค่ะโอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิศวงนะคะ รายการพอดแคสต์ที่พูดเรื่องราวพิศวงงงงวยต่างๆนะคะ แต่ว่า host เนี่ยชื่อว่ามินะคะ ก็เลยตั้งว่ามิศวงค่ะ <laughs> ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะ ในการ intro ครั้งนี้แค่อยากถามพอดีมีคนถามว่าทำไมมิศวงพิมพ์ผิดหรือเปล่า ไม่ผิดค่ะ มิถูกแล้วนะคะ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะมีคดีที่ โอ้โห บอกได้เลยว่าคาดเข็มขัด เพราะว่าแบบมีขึ้นมีลง แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่แหละมันแบบฆาตกรแบบสมบูรณ์แบบเวอร์ คืออะทุกคนเคยดูไม่รู้ทุกคนไหม ถ้าเป็นฝั่งซีรีส์อเมริกาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครที่ชอบพวกเรื่องฆาตกรเนี่ย ก็ต้องเคยดู Dexter ใช่ไหมคะ Dexter เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของตำรวจวิเคราะห์เลือดเนาะ blood forensic แบบว่าวิเคราะห์ในที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้เลือดกระเซ็นแบบนี้เกิดจากบาดแผลแบบไหนกระสุนปืนหรือว่าการฆ่าแบบอื่นอะไรเงี้ยส่วนตัว Dexter เนี่ยจริงๆแล้วเขามีอีกด้านนึงก็คือเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะเหมือนกับเขามีความแบบ ความอยากจะฆ่าคนเขาก็เลยถูกอ่ะมันจะอันนี้มันก็จะ spoil แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าลองไปดูกันนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นคอของเกาหลีเนี่ยก็อาจจะชอบซีรีส์เรื่อง Mouse เพราะว่านี่ก็เพิ่งดูจบแล้วก็มันก็ make sense ในหลายๆอย่างเนาะเขาจะพูดถึง DNA ของความเป็น psychopath คือบางคนเนี่ยโตมาแล้วก็คนนี้แหละมี DNA มีความที่จะเป็น psychopath สูงอะไรอย่างนี้ก็คือเรื่องราวของวันนี้เนี่ยมันคือการ รวบรวม2เรื่องนี้มาเป็นเรื่องจริงค่ะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เราว่า underrate มากๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบฆาตกรยุคใหม่เพราะว่าถ้าพูดถึงฆาตกรต่อเนื่องในแบบที่เขาเคยดังๆมาแล้วเนาะก็จะมีเท็ดบันดี้เจฟฟรีย์ดาเมอร์ไนท์สตอกเกอร์ BTK อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่ในยุคแบบ60 70 80อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าของยุคของพวกเราเนี่ยยุค 2010 2020 เนี่ยยังไม่มีฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นแบบ ของยุคนี้เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องของคนนี้ค่ะให้ทุกคนไปตัดสินเอาเองว่าเขาเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้วเขาเก่งจริงไหมหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่าคดีของเขาเนี่ยมัน solve แล้วแต่ว่ามันยังมี unsolved อยู่เป็นยังไงมาฟังกันเลยค่ะ ในปี 2012 นะคะที่เมือง Anchorage รัฐ阿拉สกานะคะอากาศหนาวมากเพราะว่าเป็นช่วงกุมภาพันธ์นะคะในวันที่1เนี่ยมีเด็กสาวคนนึงเนี่ยหายตัวไปนะคะเขาชื่อว่า Samantha Koenig ค่ะ Samantha Koenig เนี่ยเรียกได้ว่าอายุแค่เพียง18ปีเองนะคะแล้วก็เหมือนเพิ่งทำงานที่มันเป็นร้านกาแฟแบบ food truck อะค่ะชื่อว่า Common Ground นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟที่แบบมีบาริสต้าอยู่แค่แบบ1คนต่อ1ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านเล็กๆนะคะแล้วก็เวลาจะสั่งเนี่ยก็เปิดหน้าต่างสั่งแล้วก็เธอตัวบาริสต้าข้างในเนี่ยเขาก็จะทำกาแฟออกมาให้เรานะคะก็จะมีร้านอย่างเงี้ยอยู่หลายๆที่เลยในอเมริกานะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยที่ Anchorage เนี่ยก็เป็นที่ที่ Samantha เนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนะคะ Samantha เนี่ยอยู่กับพ่อของเธอค่ะแล้วก็เธอเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะหมายถึงว่าเธออยู่กับคุณพ่อแค่2คนนะคุณพ่อเนี่ยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเธอกับคุณพ่อเนี่ยสนิทกันมากๆนะคะแล้วก็ Samantha เนี่ยมีแฟนหนุ่มคนหนึ่งที่คบกันได้ประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตของเธอเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นนะเริ่มต้นกับทุกๆอย่างนะคะ ในคืนวันที่1กุมภาพันธ์2012เนี่ยประมาณ 1 ทุ่มครึ่งหรือประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยแหละ Samantha เนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเก็บร้านแล้วค่ะแต่ว่ามีผู้ชายลึกลับคนหนึ่งนะคะก็มาสั่งกาแฟสิ่งที่เขาสั่งก็คืออเมริกาโน่ภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้าน Common Ground อะค่ะที่ตำรวจไปพบเจอทีหลังเนี่ยมีภาพเหตุการณ์นี้อยู่นะคะก็คือเธอเนี่ยก็รับออเดอร์แล้วก็กำลังชงกาแฟใช่ไหมคะสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นเธอเนี่ยยกมือขึ้นแบบว่าตกใจนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยก็สั่งให้เธอเนี่ยปิดไฟในร้านนะคะเธอก็ปิดไฟเสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็กระโดดเข้ามาในร้านจากทางหน้าต่างนะแล้วก็ปล้นของไปทุกอย่างก็เละเทะเละเทะแล้วก็ลักพาตัว Samantha เนี่ยออกไปนะคะก็จะเห็นภาพว่าเขาเนี่ยพาเธอไปที่ที่หนึ่งนะคะจริงๆแล้วก็คือเขาเนี่ยลักพาตัวเธอขึ้นไปที่รถค่ะรถของเขาเนี่ยเป็นฟอร์ดสีขาวนะคะ แล้วก็ขับรถพาเธอไปอีกที่หนึ่งในรถเนี่ยเขาก็เอาซิปเหมือนเป็นแบบว่าซิปมัดมืออะไรอย่างเงี้ยก็เอามามัดมือเธอใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้ว Samantha เนี่ยก็พยายามขัดขืนแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จนะตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เลยเหมือนบอกเธอว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเธอไม่ขัดขืนเนี่ยเขาเนี่ยไม่ฆ่าเธอนะเขาแค่เพียงตั้งใจที่จะลักพาตัวเธอเฉยๆแต่ว่า Samantha เนี่ยก็คงกลัวมากๆนะในใจก็อาจจะไม่ได้เชื่อแต่เธอก็อาจจะรู้ว่าขัดขืนไปก็อาจจะขัดขืนเขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ยแฟนหนุ่มของ Samantha เนี่ยก็ต้องขับรถมารับเธอนะเป็นประมาณ สองทุ่มครึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยมาเลทจากเวลาปกติประมาณครึ่งชั่วโมงเขาควรจะมาถึงประมาณ สองทุ่ม แต่ว่าถ้าเกิดเขามาถึงตรงเวลาเนี่ยเขาก็จะอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยสแมนตาได้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มา ซึ่งพอตอนที่เขามาถึงเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ร้านเนี่ยมันปิดไฟมืดหมดแล้ว เขาก็งงว่าเอ๊ะสแมนตาไปไหนนะคะ ก็งงๆกันอยู่เนาะณตอนนั้นว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเธอเนี่ยไปหาเพื่อนหรืออะไร แต่มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะ阿拉สก้าแล้วก็อากาศตอนนั้นเนี่ยมันหนาวมาก และสแมนตาเนี่ยก็ไม่มีรถ เธอจะไปไหนได้ยังไง อาจจะมีเพื่อนมารับหรือเปล่า เพราะว่า คืนก่อนหน้าที่สแมนตาจะมาทำงานในวันนี้นะคะ เธอกับแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของแบบคู่รักเนาะ เขาก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอะ แต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นที่เธอเนี่ยจะแบบไม่ยอมกลับบ้านหายตัวไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็เลยขับรถกลับไปที่บ้านของสแมนตาเพื่อไปถามคุณพ่อของเธอนะคะว่า สแมนตากลับมาที่บ้านหรือยังนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็บอกว่ายังนะ ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มเป็นห่วงนะคะ แล้วก็โทรไปหาเพื่อนของสแมนตาหลายๆคนนะคะ ว่าเธอเนี่ยได้อยู่กับพวกเขาหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่มีใครเห็นสแมนตาเลยค่ะ กลับมาที่รถของผู้ชายลึกลับคนนี้แล้วก็สแมนตานะคะที่ถูกลักพาตัว เขาเนี่ยขับรถพาเธอมาที่บ้านหลังนึงค่ะ แล้วก็ที่บ้านหลังเนี้ยจะมีเหมือนโรงเก็บของอะค่ะ เขาเนี่ยเอาตัวเธอเข้ามามัดเอาไว้ในโรงเก็บของนี้นะคะ แล้วก็ถามเธอว่าบ้านเธออยู่ที่ไหนอะไรยังไง เธอเก็บกระเป๋าตังเครดิตการ์ดเดบิตการ์ดอะไรเงี้ยไว้ที่ไหนนะคะ สแมนตาก็บอกว่าเธอเนี่ยเอาไว้ที่ รถ ของแฟนหนุ่ม ของเธอซึ่งจอดอยู่ที่บ้านของเธอนะคะ ซึ่งผู้ชายคนนี้นะคะก็ใจเย็นมากๆเลยค่ะ เขาเนี่ยขับรถไปที่บ้านของสแมนตาตามที่เธอบอกนะคะ แล้วก็ไปงัดรถเพื่อขโมยกระเป๋าตังค์เพื่อที่ที่จะมีบัตรเดบิตเครดิตอันนี้ค่ะ แล้วคือความพีคคืออีกนิดนึงอ่ะเขาจะถูกจับได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนของสแมนตาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นห่วงเธอมากๆนะคะ ว่าทำไมเธอยังไม่กลับมาบ้าน ซึ่งมันก็คงแบบดึกแล้วเนาะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนขับเดินออกมาพอดีที่รถเพื่อจะขับรถเนี่ยไปตามหาเธอนะคะ เขาก็เลยทันเห็นแวบๆว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเหมือนกำลังจะงัดรถเขาด้วยความตกใจเขาก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อไปแจ้งกับพ่อของสแมนตาให้แจ้งตำรวจ ออกมาก็ไม่เจอผู้ชายคนนี้แล้วนะคะโหต้องบอกว่ามันหวุดหวิดอยู่หลายรอบมากเลยทีเดียวเนาะ กลับไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้นะคะ ในโรงเก็บของที่เขาเอาสแมนตามาขังไว้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเธอแล้วก็ข่มขืนเธอนะคะ แล้วก็ฆ่าเธอโดยการรัดคอค่ะ จริงๆแล้วว่ามันมี detail ในการฆ่ามากกว่านี้ แล้วก็มี detail หลายๆอย่างในคดีนี้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันน่ากลัวมากจน FBI เนี่ยไม่ยอมrelease วิดีโอแบบเป็นแบบทางการอะค่ะ คือต้องบอกว่าหลายๆคดีเนี่ยจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ดูเทปการสัมภาษณ์ของตำรวจนะคะ เทปการสอบปากคำอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่คดีนี้ต้องใช้คำว่า gruesome มากๆนะคะ ใน detail ของมันเนี่ย ตำรวจก็เลย FBI ก็เลยตั้งใจที่จะไม่ release วิดีโออันนี้ออกมานะคะ แต่ว่าก็มีวิดีโอสัมภาษณ์บางอันที่ว่าเราได้เห็นอะไรเงี้ย นี่ก็ใช้เวลาดูเยอะมาก เพราะว่า เขาดูเป็นไซโคแพทนะผู้ชายคนเนี้ยเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าไป search ดูได้ที่ไหนบ้างนะคะ กลับมาที่บ้านของสแมนตานะคะ อยู่ดีๆเนี่ยแสงไฟจากมือถือก็วาบขึ้นมานะคะ ก็คือสแมนตาเนี่ยส่งข้อความมาหาแฟนหนุ่มของเธอว่าเฮ้ยฉันน่ะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนสัก 2-3 วันนะฝากบอกพ่อด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็รู้สึกว่า มันแปลกๆอ่ะ คือเหมือนวิธีการพิมพ์อ่ะมันไม่ใช่สแมนตาพิมพ์แต่ว่าเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรไปมากกว่านี้แล้วค่ะ ตอนเช้าเนี่ยทั้งแฟนแล้วก็พ่อของสแมนตาก็เลยเข้าไปแจ้งความคนหายนะคะ ที่สถานีตำรวจนะคะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวสแมนตาเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ จากการโดนรัดคอแล้วก็ข่มขืนนะคะ หลังจากที่เขาได้ฆ่าเธอเนี่ยเขาก็ตื่นมาตอนเช้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาปลุกลูกสาวแล้วก็ภรรยานะคะ แล้วก็ไปร่องเรือที่นิวออร์ลีนส์ค่ะ เป็น cruise เนาะ ไปล่องเรือถึง 2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ เขากลับมาที่ Anchorage บ้านของเขาอีกทีเนี่ยประมาณวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะ ซึ่งมันก็ผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว เขาเนี่ยได้ส่ง message นะคะ ไปที่โทรศัพท์ของแฟนหนุ่มของสแมนตานะคะ ใน message นี้เขียนว่า Corner Park sign under pic of Albert isn't she pretty นะคะ แปลว่าเหมือนให้ไปที่ Corner Park แล้วมันก็จะมีบอร์ดอันนึงอยู่เนาะ แล้วก็ isn't she pretty เนี่ยแปลว่าดูเธอดูบริสุทธิ์ไหม ซึ่งพ่อลูกเนี่ยก็รีบแจ้งตำรวจนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่นะ ผ่านไป 2 อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้รีบไปในที่ที่ ตัวคนที่เรียกค่าไถ่เนี่ยส่งมานะคะ ส่วน ตัวของพ่อกับแฟนหนุ่มเนี่ยก็รีบขับรถไปเหมือนกัน เขารีบแค่ไหนคะ รีบถึงขั้นไปถึงที่นั่นเนี่ยก่อนตำรวจ เป็น10นาทีเลยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีบอร์ดอันนึงอยู่นะ แล้วก็จะมีเหมือนรูปแปะแปะแปะอยู่ที่บอร์ดนะคะ จะมีกระดาษอันนึงสอดไว้ในเหมือนซิปล็อกอะค่ะ พอหยิบออกมาเนี่ยจะเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือรูปของซ a ม n ตาโคนิกอะค่ะ ตาเธอเนี่ยดูล่องลอยนะคะ มองไปแบบไร้ทิศทางนะคะ เธอถูกถักเปียด้วยค่ะ ซึ่งพ่อของเธอเนี่ยบอกว่าตัวของซ a ม n ตาเนี่ยไม่เคยทำผมทรงนี้เลยนะคะ แล้วตอนนั้นเองเนี่ยก็ในรูปนั้นเนี่ยก็จะมีมือของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถือหนังสือพิมพ์ของวันนั้นนะคะ คือ Anchorage Daily News นะคะ ก็คือแบบประมาณว่าซ a ม n ตาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นน่ะคืออะไรคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือตอนที่คีสเนี่ยเขาได้กลับมาถึงที่บ้านเขาหลังจากที่ cruise ใช่ไหมคะ เขาก็เปิดตู้ออกมานะคะ แล้วก็นำร่างของซ a ม n ตาเนี่ยออกมาจากตู้เนาะ ด้วยความที่อากาศเนี่ยมันหนาวเย็นมาก ศพของเธอก็เลยเหมือนแบบยังแข็งอยู่อะค่ะ ยังเป็นแบบยังถูก preserve เอาไว้ยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ เขาตัดสินใจแต่งหน้าให้กับเธอนะคะ แล้วก็เปิดตาของเธอด้วยสายเบ็ด คือเขาเอาเบ็ดอะเย็บเปลือกตาของศพอะค่ะ ให้ตามันแบบเปิดขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้เธอดูแบบมีชีวิตชีวาดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปโพลารอยด์แล้วก็เป็นที่มาของเท็กซ์ของการเรียกค่าไถ่ครั้งนี้นะคะ โดยเขาเนี่ยเรียกค่าไถ่ทั้งหมด 30,000 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนใน community เนี่ยก็สงสารครอบครัวของซาแมนตามากๆนะคะ หลายๆคนจึงช่วยบริจาคเงินเพื่อให้ครอบครัวของเธอเนี่ยมีเงินมากพอที่จะไปเรียกค่าไถ่ เพราะว่าทุกคนก็เชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยได้ส่ง กระดาษ เรียกค่าไถ่ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือเขาขับรถไปที่ทะเลสาบมาทานุสกานะ เขาเอาชิ้นส่วนของซาแมนตาก็คือเขาเนี่ยหั่นร่างของเธอเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็หย่อนชิ้นส่วนของเธอเนี่ยลงไปในทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบอันนี้เนี่ยมันหนาวมากใช่ไหม มันก็เลยเป็นก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆ เคยเห็นเวลาแบบชาว阿拉สก้าที่เขาตกปลาอะไรเงี้ย ที่เขาต้องเจาะเป็นรูแล้วก็หย่อนเบ็ดลงไปอ่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คีสทำ คือเขาเจาะเป็นรูใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอาชิ้นส่วนศพของเธอเนี่ยหย่อนลงไปนะคะ แล้วเขาก็เอาบางชิ้นน่ะมาตกปลาด้วยเว้ย มันมีเทปที่ FBI สัมภาษณ์เขาอ่ะ ก็เลยถามว่าแล้วเขาเอาปลาที่ตกได้ไปทำอะไรหรอ เขาก็บอกก็เอาปลาไปกิน feed my family นะคะ ก็คือเอาปลาไปให้ครอบครัวเนี่ยกินนั่นเองนะคะ <sighs> นั่นแหละค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นเองเนี่ย ครอบครัวของเธอเนี่ยก็ฝากเงินที่เขาเรียกค่าไถ่เข้าบัญชีเดบิตของเธอใช่ไหมคะ ตำรวจก็เลยไปติดต่อกับธนาคารเอาไว้ว่า ถ้าบัญชีนี้เนี่ยมีการถอนเงินหรือว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องแจ้งให้ตำรวจทราบทันทีนะคะ ซึ่งคีสผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้ถอนทีเดียวทั้งหมด ซึ่งมันก็ถอนทั้งหมดไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันก็จะมีจำกัดอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยถอนได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ สมมติว่าเขาจะถอนวันละ$500เนี่ย เขาก็จะขับรถไปแต่ละที่แล้วก็ไปถอนไปถอน คือขับรถไปแบบไกลๆอ่ะ ไม่ได้ถอนอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย ซึ่งพอเขาถอนปุ๊บเนี่ย ตำรวจเนี่ยไปถึงก็คือไม่เจอแล้วนะคะ แต่ว่าพอเอากล้องวงจรปิดมาดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ hoodie แล้วก็ใส่หน้ากากสกีนะคะ คือแทบจะไม่เห็นหน้า คือไม่เห็นหน้าเลยดีกว่า นอกจากจะมาจับไม่ทันแล้ว แล้วก็ไม่เห็นหน้าชัดแล้วเนี่ย ก็คือ ไล่ตามกันอยู่อย่างนั้นนะคะ อยู่หลายวันนะคะ แต่ว่ามีอยู่ครั้งนึงอะค่ะ เป็นความโชคดีของตำรวจนะคะ ที่กล้องวงจรปิดที่ ATM ที่นึงเนี่ย มันเห็นได้ไกลมากพอที่จะเห็นว่าผู้ชายคนเนี้ย หลังจากที่ถอนเงินจากบัญชีซาแมนตาแล้วเนี่ย เขาเดินไปขึ้นรถฟอร์ดสีขาวนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยโทรไปที่ control room ของการจราจรที่เมืองเนาะว่าให้สกัดจับรถคันนี้ ซึ่งก็มีตำรวจที่เป็นแบบสายตรวจเนี่ยเห็นรถที่ตรงกับผู้ต้องสงสัยนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแบบเหมือนไปจับได้เลย เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเขาต้องรอให้คนคนเนี้ยหยุดรถก่อนหรือว่าทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคีส เขาชื่อคีสแหละ <laughs> จะพูดว่าเดี๋ยวจะเอามาอธิบายทีหลัง แต่ก็คือเผลอจะพูดชื่อเขาตลอดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องเขาเต็มๆนะ ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เลยเหมือนแบบ เขาขับรถเร็วแบบนิดนึงอ่ะ ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแบบนิดเดียวอะไรเงี้ย พอตำรวจจะสายตรวจคนนี้เห็นปุ๊บคือเรียกเขาจอดรถนะคะ แล้วก็ถามว่าโอเคขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม ขอดูใบขับขี่คุณหน่อยได้ไหม ผู้ชายคนนี้ก็โอเคส่งใบขับขี่ให้ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็บอกว่าชื่อ Israel Keyes from Alaska นะคะ ที่โปเชก็คือตำรวจเปิดรถเขาดูเนี่ยก็เจอ หน้ากากสกีที่เขาใช้ไปแบบกด ATM อะค่ะ ปืน แล้วก็โทรศัพท์ของสแมนตานะคะ แล้วก็บัตรเดบิตของสแมนตาด้วยค่ะ เขาก็เลยถูกตำรวจจับอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากถูกจับกุมเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าเขาได้ลักพาตัวสแมนตาโคนิกจริงๆ จากร้านกาแฟ Common Ground นะคะ แล้วก็ยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับตำรวจ แต่ว่าเขามีเงื่อนไขว่าเขาขอแค่ข้อเดียว ไม่สิ เขาขอ2ข้อก็คือเขาต้องการที่จะถูกประหารชีวิตทันที หมายถึงว่าไม่มีการขึ้นศาล ไม่ต้องมาแบบจำคุกตลอดชีวิตอะไรก็แล้วแต่ไม่เอา กับอีกเรื่องนึงก็คือห้ามให้ชื่อเขาอะหลุดออกไปที่ สาธารณชนเด็ดขาด ก็คือเขาเนี่ยยังมีความเป็นห่วงลูกสาวอะไรเงี้ยของเขาเนาะ มันไม่อยากให้ลูกรู้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะคะ ตอนแรกตำรวจเนี่ยก็แบบก็คือแค่อยากรู้ว่าสแมนตาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ แต่เมื่อทำการสืบสวนสอบสวนคีสไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต่อกรกับแค่ผู้ชายที่ลักพาตัวคนอื่นไปนะคะ แต่เขากำลังต่อกรกับคนที่น่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีระเบียบแบบแผนมากที่สุด ใน ยุคของเราเลยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่เอาสแมนตาโคนิกมาฆ่าในพื้นที่ของเขา หมายถึงว่าใน阿拉สกาเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ถูกจับได้อีกเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เขามี profile killer ที่ฆาตกรส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีนะคะ ก็คือเขาไม่ได้มี type ในการที่จะไล่ล่าคน ปกติแล้วฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย เขาจะมีเหยื่อที่เขาชอบเนาะ เช่น ถ้าแบบเป็นผู้ชายบางคนอาจจะชอบผู้หญิง สมมติผมยาวบลอนด์อะไรเงี้ย อายุประมาณเท่านี้เท่านี้ มีอาชีพประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่ของคีสหรือผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะ เขาจะไล่ตามผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กหรือแก่จะอ้วนจะผอมจะรวยอะไรก็คือไม่เป็นอุปสรรคอะไรกับเขาเลยนะคะ ทั้งหมดก็คือเขาอยากจะฆ่าใครเขาก็จะฆ่าคนนั้นนะคะ วิธีการของเขาก็คือเขาจะซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวเดียวไปยังเมืองใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขับรถอีกหลายพันไมล์ไปในจุดอื่นนะคะ เช่นสมมติว่า ให้เห็นภาพเนาะ เหมือนเราเนี่ยซื้อตั๋วไปเชียงใหม่ แต่ว่าเราเช่ารถแล้วก็ขับไปแบบอีกที่นึง อย่างเช่นอุบลราชธานีที่มันไกลกันแบบมากๆ คนละที่คนละจังหวัดคนละ region เลยค่ะ แล้วไปถึงเนี่ยเขาก็จะขุดสิ่งหนึ่งขึ้นมาค่ะ สิ่งนั้นก็คือ Q Kits นะคะ เขาซ่อน Q Kits เอาไว้ทั่วอเมริกาเลยนะคะ Q Kits เนี่ยมันเป็นถังถังหนึ่งค่ะ เป็นถังแบบ Home Depot อะ แล้วก็จะแบบมีปืนกระสุน มีเชือก มีเงินสด แล้วก็มีดราโน่ ดราโน่นี่เป็นสิ่งที่เขาชอบใช้มาก มันจะเป็นสารเคมี เหมือนแบบที่ใส่ท่อเวลาท่อตันอะ เหมือนระเบิดท่ออย่างนั้นอะ ที่ใช่ไหม ใช่แหละ ขจัดพวกคราบสะสมคราบไขมันอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นสารที่เขาชอบใช้ในการกำจัดศพนะคะ ซึ่งสถานที่ที่เขาฝัง Q Kits เอาไว้เนี่ย ไม่เคยถูกบอกว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ สถานที่ที่นั้นเนี่ยอยู่ในใจเขาเท่านั้นเลย เขาจะไม่ได้บอกว่ามีที่ไหน ทุกวันนี้ตำรวจก็ยังไม่รู้ว่า Q Kits ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ถูกพบบ้างหรือยังนะคะ เพราะว่าเขาฝังเอาไว้แบบหลายที่มากเลยอ่ะ ตอนที่เขาฆ่าเนี่ยเขาจะกำหนดเป้าหมายเหยื่อแบบสุ่มนะคะ ทุกคนจะอาศัยอยู่บ้านแบบไกลๆหน่อยเหมือนแบบ อยู่ในไม่ได้อยู่ในเมืองอะเป็นที่ที่แบบว่าถ้ามีเสียงดังหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่มีคนได้ยินอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะไม่ฆ่าใครในพื้นที่เดียวกัน2ครั้งนะคะ ในทุกกรณีที่เขาจะฆ่าเนี่ยเขาจะวางแผนฆาตกรรมไว้ล่วงหน้านาน แล้วก็ใช้มาตรการหลายๆอย่างในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับนะ จะไม่มี DNA จะไม่มีการแบบมีเส้นขนหลุด คือเป็นฆาตกรที่มีระเบียบแบบแผนมากๆนะคะ ในการศึกษาของการสร้างโปรไฟล์เนี่ย FBI เขาก็เรียนรู้ฆาตกรต่อเนื่องอย่างแบบเท็ดบันดี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ผู้ชายคนนี้ก็คือ Israel Keyes เนี่ยก็เรียนรู้โปรไฟล์จาก FBI อีกทีหนึ่งอะค่ะ โดยมันมีหนังสือที่เขียนว่า ชื่อ Keyes American Predator นะคะ โดยคนเขียนที่ชื่อว่า Maureen Callahan เนี่ย ในปี 2019 เนี่ย เธอสังเกตว่า Keyes เนี่ยเคยสวมสายรัดกระเพาะ แล้วก็เคยไปคลินิกศัลยกรรมตกแต่งในเม็กซิโกด้วยนะคะ ก็เลยคาดว่าเขาเนี่ยน่าจะพยายามจะเหมือนเอาสายรัดอะ มารัดกระเพาะโดยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องหิวบ่อยมาก แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาไปทำลายนิ้วมือไปเป็นแบบใช้เลเซอร์หรอแล้วก็ไปกำจัดขนตามร่างกายเนาะเพื่อลดโอกาสในการทิ้งหลักฐานไว้เบื้องหลัง ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีความทุ่มเทมากๆในอาชีพ เผลอพูดอาชีพใช่ไหมใช่เขาเนี่ยมีความทุ่มเทมากๆใน passion ละกันใน passion ของเขานั่นคือการที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เก่งที่สุดคนหนึ่งนะคะ เรามาทำความรู้จักเขาเพิ่มกันค่ะ Keyes หรือว่า Israel Keyes นะคะ เกิดใน Richmond Utah นะคะ ปี 1978 มกราคมวันที่ 7 นะคะ เป็นลูกคนที่ 2 ของจอห์นเจฟฟรีย์คีสซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างซ่อมบำรุงนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยชื่อว่าไฮดี้ฮาคันสันนะคะ เขาเป็นอเมริกันที่มีบรรพบุรุษจากสวีเดนนะคะ แล้วก็มีพี่สาว1คนน้องสาว4คน แล้วก็มีน้องชาย3คนนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เขาเกิดเนี่ยคีสแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้ย้ายไปยังพื้นที่ที่สตีเวนเคาน์ตี้วอชิงตันนะคะ ไปอยู่ในที่ที่เรียกว่าอาลาดินโรดอุ้ยน่ารัก โทษค่ะ ซึ่งคีสคุณจอห์นคีสคุณพ่อของเขาเนี่ยก็ได้ซื้อที่ดินทางเหนือของโควิลนะคะ ที่นั่นเองเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบสภาพแวดล้อมแบบมอร์มอนนะ แล้วก็ได้รับการศึกษาแบบ homeschool ก็คือพูดได้ง่ายๆว่าเขาไม่ได้มีทักษะของการเข้าโรงเรียนแหละ คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า homeschool กับการเข้าโรงเรียนเนี่ยต่างกันไหมเราว่ามันต่างกันในเรื่องของทักษะ คือถ้า homeschool แล้วมีทักษะอื่นๆในการเข้าสังคมดีก็คือดีไปเลย แต่ถ้า homeschool แล้วแบบว่า ไม่ได้มีทักษะในการเข้าสังคมเนี่ยก็อาจจะทำให้ได้ใช้ชีวิตยากกว่าเนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยใน homeschool ของเขาเนี่ยเขาเข้าร่วมคริสตจักรอัตลักษณ์ของคริสเตียนด้วย คือเราไม่รู้จะภาษาไทยมันแปลว่าอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันคือ Christian Identity Church มันเป็นคริสเตียนที่สนับสนุนเรื่องของแบบ white supremacist อะเป็นแบบเชื่อว่าคนขาวคือเป็นแบบ เหนือกว่าชาติอื่นๆอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Christian Identity Church นะคะ ในช่วงวัยเด็กของเขาเนี่ย Keyes เขาก็จะเหมือนแบบ อยู่กับป่ากับเขาอะเนาะเขาก็จะแบบเดินถือปืนพกไปทุกที่นะ เพราะว่าตอนที่เขาอายุ 14 ปีเนี่ย ปู่ของเขาเนี่ยให้ปืนพก.38ให้ปืนกับเด็กทำไมวะ ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็ติดตั้งเครื่องเก็บเสียงปืนอะแบบ homemade ด้วยตัวเองนะ แบบคือไม่รู้มันเขาเรียนจากไหน อาจจะเรียนจากปู่หรือว่าอะไร แต่ว่าก็เอาเป็นว่าเขาใช้อาวุธแบบเก่งนะ ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนที่สนิทคนหนึ่งนะ ทั้งสองคนเนี่ยก็จะชอบบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นแล้วก็ขโมยของค่ะ ในช่วงนั้นเองเนี่ยความ dark ของเขาเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มแบบเผยออกมานะ เขาเริ่มชอบฆ่าสัตว์ ฆ่าน้องแมว คือเราเนี่ยอ่านมาถึงตอนนี้นี่คือแบบเศร้า เพราะว่าเลี้ยงแมวไง ก็คือชอบแมวเนาะ แล้วสิ่งที่เขาฆ่าแมว เอาจริงๆถ้าเราลง detail ก็คือต้องบอกว่าคนที่ ชอบสัตว์รักสัตว์ก็คือคงจะรับไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าเขาชอบทรมานสัตว์แล้วกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยทำให้เขาได้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่นนะ เพราะว่า เวลาเขาทรมานสัตว์อะ ตัวเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องแบบ ก็เป็นเรื่องธรรมดาปะ เป็นเรื่องสนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่อยู่กับเขาอะค่ะ อย่างเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ก็จะมีอาการที่แบบว่าเรียกได้ว่า รับไม่ได้แบบไปอ้วกบ้าง หรือว่าแบบเอ้ยทนดูไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยมันแตกต่างกับคนอื่น แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ข้างในอะค่ะ เหมือนแบบเขาชอบนะที่เขาเป็นอย่างเงี้ย แต่เขารู้ว่าเขาไม่ควรจะแสดงออกแบบนี้กับคนอื่นนะคะ ในตอนนั้นเองเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยก็เริ่มย้ายไปอยู่ที่สเมียนาหรือว่ารัฐเมนนะคะ แล้วก็เริ่มทำธุรกิจน้ำเชื่อมเมเปิลค่ะ จนถึงตอนนั้นเองเนี่ยเขาเริ่มปฏิเสธศรัทธาจากพ่อแม่นะคะ ก็คือเขาเนี่ยไม่อยากเข้าร่วมโบสถ์อันนี้แหละ แล้วก็ประกาศตัวอย่างเปิดเผยว่าเขาเป็น atheism นะคะ หรือว่าเขาเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า แต่ว่าบางที่เนี่ยเขาก็บอกว่าคีสเนี่ยเชื่อในลัทธิซาตานิซึมนะคะ ตรงนี้เราไม่แน่ใจก็ อ่านมามี2แบบนะ สุดท้ายพ่อแม่เนี่ยก็ไล่เขาออกจากบ้านค่ะ ตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็เป็นวัยรุ่นเนาะ เขาได้ก่ออาชญากรรมครั้งแรกอะโดยการที่ คือตอนนั้นเนี่ยก็จะมีแบบวัยรุ่นแถวๆนั้นหลายๆคนนะ คีสก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ fit in กับใครเนี่ย เขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่ได้สนิทกับใคร แต่เขาก็รู้ว่าที่ไหนมีปาร์ตี้มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ชอบมาปาร์ตี้กันในป่า คีสเขาก็จะทำเหมือนกับที่เขาเรียนรู้มาจากการอยู่ป่า ก็คือว่าสัตว์เนี่ยมันจะล่าสัตว์เวลาที่สัตว์ในฝูงเนี่ยมันถูกแบบว่าแยกออกมาจากฝูงนึกออกใช่ปะเหมือนแบบพวก predator มันก็จะรอดูว่ามันจะมีสัตว์ตัวไหนที่อ่อนแอเจ็บป่วยหรือว่าถูกแยกโดดเดี่ยวจากฝูงก็จะไปเล่นงานตัวนั้นนะคะ ซึ่งนั่นคือ strategy ของคีสค่ะ คือเขาพบวัยรุ่นผู้หญิงคนนึงเนี่ยเหมือนอาจจะพลัดหลงกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าเธออาจจะเดินออกมาไกลจากเพื่อนของเธอนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบว่า ล่อลวงเธอเข้าไปที่ห้องน้ำแบบเป็นห้องน้ำแบบกลางป่าแล้วก็เป็นห้องน้ำร้างอะค่ะซึ่งที่นั่นเองเนี่ยเขาเนี่ยก็พยายามที่จะข่มขืนเธอนะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยคีสเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เก่งนะคือมีสติคือพยายามพูดกับเขาแบบพูดชื่นชมเขาว่าจริงๆเธอหน้าตาดีนะเธอไม่ต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้แบบจริงๆถ้าเธอชวนฉันออกเดทฉันก็ไปเดทกับเธอนะนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายค่ะตอนแรกคีสเนี่ยตั้งใจที่จะฆ่าเธอด้วยหลังจากที่ข่มขืนเธอนะคะแต่เขาก็เปลี่ยนใจแล้วก็ปล่อยเธอไปนะคะซึ่งมันเป็นเรียกได้ว่าตราบาปในใจเขาเลยนะคะไม่ใช่ตราบาปที่แบบทำผิดนะตราบาปที่ปล่อยเขาไปคือคีสจะรู้สึกว่าการที่ปล่อยเหยื่อไปเนี่ยมันเหมือนแบบว่าจิตใจเรานี่มันไม่เจ๋งพอไม่แข็งแกร่งพออะไรเงี้ยเขารับไม่ได้นะคะ <sighs> นั่นแหละค่ะ และตอนนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่ที่กองทัพสหรัฐนะคะเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญของแบบกองพันทหาร1ทหารราบที่5ประจำการอยู่ที่ฟอร์ตลูอิสนะคะอยู่ที่ทาโคมามั้งใกล้ๆทาโคมาหรือว่าใกล้หรือว่ายังไงนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปลดประจำการเขาก็เริ่มตั้งบริษัทเองอยู่ใน阿拉สกานะคะชื่อว่า Key Construction ค่ะเหมือนแบบ เขาก็ working เป็น handyman เป็น contractor constructor worker คือเป็นแบบช่างซ่อมช่างสร้างเป็นผู้รับเหมาอะไรพวกนี้นะคะนั่นก็คือที่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้เดินทางไปหลายๆที่ โดยที่ไม่เป็นที่น่าสังเกตเพราะว่าเขารับจ้างแบบเป็นผู้รับเหมานึกออกปะเขาจะไปที่ไหนก็ไม่แปลกแล้วที่นั่นเองเนี่ยงานของเขาเนี่ยทำให้เขาได้ไปฝัง IQ Kids ของเขาเนี่ยไว้หลายๆที่นะคะ จริงๆเรื่องนี้มันยาวมากเลยนี่เพิ่งมาถึงครึ่งเดียวเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อตอน2กันในตอนหน้านะคะเอ้ยค้างคาไหมค้างคาคือรอบนี้มีหนึ่งเหยื่อเนาะซึ่งเป็น Samantha Koenig นะคะ ส่วนรอบ2เนี่ยหลังจากที่คีสถูกจับแล้วเนี่ยการที่เขาจะมีข้อต่อรองกับตำรวจเนี่ยโดยที่เขาจะขอว่าเขาขอเป็นประหารชีวิตเลยแล้วก็ขอให้ชื่อของเขาเนี่ยไม่หลุดไปกับสื่อเนี่ยเขาจะเอาเรื่องอะไรมาเล่านะคะเหยื่อของเขาจะเป็นใครติดตามกันที่ตอนที่2ของ Israel Keyes นะคะ สัญญาว่าจะไม่นานค่ะเดี๋ยวไม่กี่วันก็จะปล่อยตอนที่2ต่อเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามอย่าเพิ่งด่ากันเนาะเพราะว่าแบบมันยาวมากเลยเดี๋ยวคนฟังแบบเบื่อซะก่อนนะคะเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยรับรองว่า gruesome นะคะ